วันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับ วันนี้ทางสมพงษ์อุมวันพร้อมแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผม
พุธที่สามเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับฟังข่าวห้านาทีวันนี้ข่าวฮอตๆกันทั้งนั้นเลยนะครับข่าวแรกจากส่วนกลางกันกันแล้วกันนะครับตอนนี้นะคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าขณะนี้ก็ท่านก็ได้รับมอบหมายจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับให้รักษาการในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งทางท่าน คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับก็พร้อมจะเดินหน้าขับเคลื่อนและสานต่อนโยบายภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยท่านก็บอกว่าโดยโครงการที่จะต้องเร่งรัดและให้เกิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดขณะนี้ก็มีด้วยกันสิบด้านด้วยกันมีอะไรบ้างหนึ่งโครงการบูรณาการการศึกษาจังหวัดสองเดินหน้าโครงการวิทยาศาสตร์พลังจิตโดยขยายโอกาสให้นักเรียนได้เรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับสามการสร้างจิตอาสาครูและบุคลากรทางการศึกษาสี่ขับเคลื่อนการนำศาสตร์พระราชามาสู่การจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับห้าส่งเสริมให้เกิดการเรียนภาษา coding และภาษาอังกฤษนะครับหกการส่งเสริมการอ่าน การเขียนเรียนประวัติศาสตร์ด้วยสื่อร่วมสมัยนะครับเจ็ดยกระดับอาชีวศึกษาด้านด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งระบบนะครับแปดโครงการ บริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำรินะครับเก้าผลักดันข้อเสนอในการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับและก็สิบก็คือเร่งผลักดันเรื่องร่างพระราชบัญญัติการศึกษาชาติพศนะครับและที่สำคัญนอกจากนั้นท่านก็ได้ตั้งทีมที่ปรึกษา รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขึ้นมาอีกนะครับสามคนด้วยกันซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาการศึกษาประกอบด้วยท่านพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลนะครับศาสตราจารย์ดรสุรัชวีสุวรรณสวัสดิ์และก็นายสุภชัยเจียรวนนท์นะครับเป็น ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนี้ก็ติดตามข่าวในส่วนกลางนะครับข่าวที่กำลังฮอตขณะนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งผู้อำนวยการสกสคนะครับก็ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวนะครับข่าวก็คือข่าวซึ่งเราก็ฟังหูไว้หูนะครับจากใหญ่หลายท่านก็ส่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐศาสตร์กองสินแก้วท่านสุบดินทร์หรือผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายนะครับส่งมาก็กรณีที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับพิจารณายืนตามศาลปกครองชั้นต้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ตามคำพิพากษาก็คือการแต่งตั้งเลขาธิการสกสคดำเนินการโดยมิชอบ โดยให้เพิกถอนคำสั่งเลขาธิการสกสคนะครับซึ่งข่าวนี้ออกมานะครับก็มีการออกมาให้ข้อมูลหลายท่านด้วยกันโดยท่านปริญญาธนเสนาก็ส่งข้อมูล เพื่อที่จะเป็นข้อคิดแนวทางต่างๆที่ดำเนินการมาก็คือบอกว่าข่าวที่ออกมานั้น ก็มีข้อเท็จจริงดังนี้ก็คือคดีที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินไปแล้วก็คือคดีของท่านอรรถพล ตึกตองนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการฟ้องอดีตเลขาธิการสกสคคนเก่าคดีมีผลกับเลขาธิการคนเก่าและก็ผู้มีอำนาจและผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการสรรหาชุดเก่าไม่เกี่ยวกับชุดใหม่นะครับข้อสองก็ส่วนคดีใหม่ที่ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางก็คืออดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็คงไม่ต้องพูดชื่อนะครับฟ้องเลขาธิการสกสคและผู้มีอำนาจบทบาทเกี่ยวข้องกับกระบวนการสรรหาเลขาธิการสกสคคนใหม่นะครับก็ เรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวม โจทย์อยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานเสนอต่อศาลปกครองกลางนะครับซึ่งก็จะแล้วเสร็จก็ประมาณ สองถึงสาม ปีถึงจะแล้วเสร็จนะครับข้อสามสำหรับการเพิกถอนเลขาธิการรองเลขาธิการผู้อำนวยการสกสคจังหวัดนั้นเป็นคำสั่งศาลเท่านั้นไม่มีอำนาจใดที่จะเพิกถอนได้และข้อสี่ตำแหน่งผู้อำนวยการสกสคหกสิบสี่ตำแหน่งที่ว่าฟ้องครับก็บอกว่าถูกฟ้องร้องให้เพิกถอนตำแหน่งเพียงแค่ยี่สิบสองจังหวัดนะครับเหลืออีกสี่สิบสองจังหวัดไม่ได้ถูกฟ้องนะครับส่วนใหญ่ที่ถูกฟ้องคือจังหวัดถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับคนในพื้นที่จังหวัด หนึ่งในสามนะครับที่ไปอยู่จังหวัดอื่นอ่ะรายละเอียดต่างๆเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะหมดเวลาแล้ววันนี้เอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
เซนยอเซฟโรงเรียนเราเรารักยิ่ง
โรงเรียนเซนต์ยอแซฟนครพนมเปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีการจัดการเรียนการสอนเป็นห้องเรียนปกติและห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี หรือ Intensive English Program มีการเรียนภาษาจีนและอังกฤษสอนโดยครูชาวต่างชาติ บริหารการศึกษาภายใต้สภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทั้งความรู้คู่คุณธรรมเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาสู่สากล มีพื้นที่และถนนที่กว้างขวางสะดวกและปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน ห้องเรียนติดเครื่องปรับอากาศ มีหอพักสำหรับนักเรียนประจำ สนใจสมัครเรียนได้ที่ฝ่ายธุรการโทร ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เพื่อเซนยอนน้ำนี้อยู่
ครับก็มาต่อหลังห้านาทีสำหรับเพื่อนครูสำหรับวันพุธนี้นะครับสามมีนาคมนะครับตอนนี้ที่แชร์กันว่อนเลยนะครับก็คือเรื่องการขยายอายุเกษียณ ราชการของข้าราชการบอกว่ามีผลบังคับแล้วซึ่งสำนักงานกพก็ต้องทำเอกสารข่าวแจ้งเป็นระยะระยะนะครับตัวอย่างตามภาพนะครับแม้แม้ว่าจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับแต่ประกาศเป็นแผนเท่านั้น แผนก็คือแผนแผนคือแนวทางที่สามารถปรับเปลี่ยนนะครับโดยเฉพาะแผนปฏิรูปประเทศของรัฐบาลนี้ฝ่ายค้านโจมตีมาตลอดนะครับถ้าฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเมื่อไรก็จะฉีกแผนทันที <laughs> เมื่อประกาศแผนในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็เป็นบทบาทหนึ่งที่หน่วยงานรับผิดชอบนะครับหลักก็คือสำนักงานกพ ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแผนโดยแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญของข้าราชการกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการประเภทต่างๆซึ่งขั้นตอนการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ตามแผนปีหกหนึ่งนั้น สำนักงานกพ วางแนวทางไว้ว่าจะขยายเกษียณอายุราชการสองปี จะขยายอายุเกษียณสองปีขยายหนึ่งปีเพราะถ้าขยายครั้งเดียวสามปีเป็นเกษียณที่อายุหกสิบสามเลย จะไม่มีผู้เกษียณติดต่อกันสามปีนะครับก็จะส่งผลให้ ไม่มีการบรรจุข้าราชการใหม่เข้ามาแทน นะครับติดต่อกันสามปีซึ่งก็เป็นปัญหากระทบหนักกับผู้ที่จบใหม่และรอสอบบรรจุนะครับซึ่งซึ่งเดิมนะครับเดิมมีแนวทางดังนี้หนึ่งก็คือหกสามหกสี่ หกสามหกสี่ขยายอายุเกษียณหกสิบเอ็ดปีสองห้าหกสามจะไม่มีผู้เกษียณโดยที่ จะเกษียณในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปเกษียณปีหกสี่และผู้ที่จะเกษียณปีหกสี่ไปเกษียณปีหกห้า สองปีหกห้าหกหกขยายอายุเกษียณ เป็นหกสิบสองปี นะครับผู้ที่จะเกษียณหกสิบห้าไปเกษียณหกเจ็ด โดยปีหกหกจะไม่มีผู้เกษียณ นะครับสามก็คือปีหกเจ็ดขยายอายุเกษียณเป็นหกสิบสามปีปีหกเก้าจะไม่มีผู้เกษียณ นะครับแต่สำนักงานกพก็ไม่สามารถดำเนินการได้ทันตามแนวทางเดิม เมื่อมีแผนปรับปรุงออกมาใหม่คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือปีหกห้าหกหกขยาย ขยายอายุเกษียณเป็นหกสิบเอ็ดปีปีหกเจ็ดหกแปด ขยายอายุเกษียณเป็นหกสิบสองปีปีหกเก้าขยายอายุเกษียณเป็นหกสิบสามปีนะครับ <laughs> อันนี้ก็อย่างที่ว่ากันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับอัปเดตล่าสุดเลยก็คือ คณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้เนาะ วันที่สองมีนาคม นะครับจั่วหัวบอกว่าข้าราชการ อ่าไม่ใช่ข้าราชการคณะรัฐมนตรีนะครับดับฝันขยายอายุราชการจากหกสิบปีเป็นหกสิบสามปี ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับสองมีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเห็นชอบการจ้างงานข้าราชการภายหลังเกษียณอายุหกสิบปีเพื่อรองรับสังคมสูงวัยของคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการ และผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภาเพื่อ ดำเนินการเพื่อรองรับการเข้าสู่สัง สังคมสูงวัย ทั้งนี้ให้ชะลอการขยายการเกษียณอายุราชการจากหกสิบปีเป็นหกสิบสามปี นะครับซึ่งทางโฆษกบอกว่าเนื่องจากประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสัดส่วนผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งประเทศ และก็จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นทุกภาคส่วนนะครับก็จะต้องมีแผนรองรับ การเข้าสู่สังคมสูงวัย ซึ่งในส่วนของข้าราชการพลเรือนนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน นะครับก็เป็นหน่วยงานหลัก ในการบริหารบุคลากรภาครัฐนะครับโดยดำเนินการศึกษาแนวทางการขยายการขยายเกษียณอายุราชการตามแผนปฏิรูปราชการนะครับอันนี้ก็คือแผน อัปเดตข้อมูลนะครับมันก็คงเป็นไปยากเนาะ นะครับเพราะว่าต้องแก้กฎหมายหลายๆฉบับนะครับ ทางท่านผอ.คำปิ่นทีสุกะเป็นยังไงเนาะท่านผอ.คำปิ่น นะครับเมื่อวานนี้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับภาพการร่วมมือของสังคม นะครับทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครองผู้นำชุมชนผู้บริหาร นะครับผู้บริหารเขตก็ท่านดอกเตอร์วีรพลสารบันผอ.เขตคนของเรานะครับก็ไปร่วมงานนอกจากนั้นทางนายก สมาคมสตรีใช่ไหม ท่านผอ.รจนานะครับก็ไปร่วมนะครับทุกภาคส่วนโอ้โหอลังการมากๆเลยนะครับดู ดูทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์โอ้ยนะครับชื่นชมยินดีเด้อท่านผอ.คำปิ่นทีสุกะพร้อมทีมงานท่านนายกสมเพชไปไหม <laughs> ท่านนายกสมเพชโอ้ยนะครับขาดไม่ได้อยู่แล้วคนเก่งคนหล่อ <laughs> ลูกสาวกับสามคนพุ่นท่านผอ.สมเพชวงศาเนาผอ.บ้านนาน้อยสุดยอด วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอยพัฒนานะครับขอเรียนเชิญ นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านผู้บริหารนะครับผู้นำชุมชนศิษย์เก่าเด้อยังไงก็ทำบุญวันเกิดครบแปดสิบสองปีโรงเรียนบ้านอินนาโอนาคอยพัฒนานะครับซึ่งก่อตั้งเมื่อวันที่ห้ามีนาคมสองสี่แปดสองนะครับครบแปดสิบสองปีก็จะทำบุญ เลี้ยงพระนะครับในตอนเช้าท่านใดที่จะเข้าไปร่วมก็ต่อยอดมากินพาถอยด้วยกัน ต่อยอดเป็นกองทุนเติมน้ำมันรถยนต์ นักเรียนนะครับท่านผอ.ปรีชาจีรพัฒน์พงศกรว่ายังไงท่านรับสมัครอนุบาลเนาะอนุบาลนครพนม รับสมัครยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่เมษายนเอ่อมีนาคม ทั้งอนุบาลปีที่หนึ่งก็คือสามขวบ แล้วก็ชั้นอนุบาลปีที่สอง สี่ขวบนะครับรับได้เลยนะครับ ส่วนป หนึ่งห้องปกติก็รับสมัครช่วง สิบหกถึงยี่สิบ เมษายนชั้นป หนึ่งห้องพิเศษภาษาอังกฤษนะครับ หกถึงสิบ มีนาคมรับสมัครนะครับนอกจากนั้นก็รับย้ายนักเรียนอนุบาลสาม นะครับรับย้ายนักเรียนป สองถึงป หกนะครับช่วงระหว่างเดือนมีนาเมษาเอาอย่างไรก็เตรียมเอกสารให้พร้อม นะครับสถานที่สมัครอยู่ที่ไหนท่านผอ.ปรีชาก็ชั้นหนึ่งอาคารเรียน เอ็ม อี พี โรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับเอายังไงสงสัยก็สอบถามได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 เก้า แปด นะครับทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอนุบาลนครพนมนะครับแจ้งมาท่านผอ.บุรสกรก็คือกันได้เนาะท่านผอ.บุรสกรเนาะท่านผอ.หมู นะครับโรงเรียนบ้านนาคำก็ทำบุญเหมือนกันนะครับนะตรงเลยตรงกันเป๊ะเลยกับทางนาอินวันที่วันศุกร์นะครับวันศุกร์ เรื่องของการสอบบรรจุครูนะครับลูกหลานเตรียมพร้อมหรือยังนะครับครูปกตินะครูปกติรับสมัครเดือนพฤษภาคมนะครับห้าถึงสิบเอ็ดพฤษภาคม นะครับส่วนครูผู้ช่วยกรณีพิเศษก็สอบข้อเขียน วันที่ยี่สิบสี่เมษายนรับสมัครยี่สิบสี่ถึงสามสิบมีนาคม สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นไงครับท่านผอ.ภูวินภูวินท่านผอ.ชูชาตินะครับเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสหกรณ์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเงินอเงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษเล่มสีเขียว ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีอัตราใหม่ก็ร้อยละ สองจุดสอง ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษนะครับเล่มสีส้มเดิมร้อยละ สามจุดสามศูนย์ ก็เป็นร้อยละ สามจุดศูนย์ศูนย์ ต่อปี นะครับเงินฝากสหกรณ์ เงินรับฝาก ออมทรัพย์สหกรณ์อื่นนะครับเดิมก็ สามจุดสองห้า ต่อปีก็เป็นร้อยละ สองจุดสองศูนย์ ต่อปีอ้าวยังไงรายละเอียดนะครับก็ติดต่อได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน นะครับอยากได้รถยนต์อยากได้บ้านอยากได้เมีย <laughs> ใช่ไหมท่านภูวิน นะครับก็สามารถที่จะ ทำเรื่องอะไรต่างๆกู้ยืมนะครับของสหกรณ์ได้เลย นะครับเจริญพรคำจารย์ก็ใช้บริการมาทุกอย่าง <laughs> นะครับตั้งแต่การสร้างครอบครัวสร้างฐานะอะไรต่างๆนะก็ใช้บริการของสหกรณ์เราเอาลูกหลานท่านใดที่ยังไม่สมัครก็รีบสมัครนะครับเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู นะครับมาปิดท้ายนะครับเรื่องตอนนี้เรื่องโอ้ยเรื่องฮอตก็คือเรื่องนี่แหละ เรื่องของการฉีดวัคซีน นะครับให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับซึ่งตอนนี้วัคซีนมาแล้วนะครับมาดูความก้าวหน้าการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้จำนวนผู้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับนครปฐม สิบสี่ คน นนทบุรี เก้าสิบสาม คนสมุทรปราการ สอง คนสมุทรสาคร สองร้อยสิบ คน นะครับรวมแล้วก็สามร้อยสิบเก้า คน นะครับจำนวนวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จะส่งไปยัง สิบเอ็ด จังหวัดนะครับตอนนี้สะสมรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โดสนะครับส่งไปเชียงใหม่นะครับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ โดสตาก ห้าพัน โดสกรุงเทพมหานครเยอะหน่อยนะครับ สามหมื่นสามพันหกร้อย โดสราชบุรี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดสนครปฐม สามพันห้าร้อยหกสิบ โดส สมุทรสงคราม สองพัน โดสนะครับประทุมธานี แปดพัน โดสนนทบุรี หกพัน โดสสมุทรปราการ หกพัน โดสชลบุรี สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดสนะครับสมุทรสาครเยอะหน่อยนะครับ สามหมื่นห้าพันแปดสิบ โดสนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลตั้งแต่โน้นนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม เวลา สิบนาฬิกาอ้าวต่อไปเมื่อฉีดแล้วนี่ อะไรต่างๆคิดว่าคงจะดีขึ้นนะครับสำหรับ โควิด สิบเก้า ที่ระบาดกันไปทั่วโลกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับฟัง นะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมะวันพร้อมพันกุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ